สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขุมวิท ฝั่งรถมุ่งหน้าไปตัวเมืองสมุทรปราการ ด้านข้างของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นโครงการไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปู โกดังสินค้ามือสองจากญี่ปุ่น ตั้งอยู่ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นแหล่งรวบรวมสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นไว้เต็มโกดัง มีทั้งร้านเสื้อผ้าแฟชั่นวินเทจ ร้านของเก่า ของสะสม ร้านกล้องถ่ายภาพ ก็เป็นกล้องหายากนะครับ สไตล์ญี่ปุ่น โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบเสื้อผ้ามือสอง ต้องที่นี่เลย ในไมอามี่ เบย์ไซด์ BANGPU นะครับ ก็มีร้านค้าจำหน่ายสินค้ามือสองอยู่หลายร้านนะ ผมขอพาไปดูร้าน Daruma Express ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ MIAMI BAYSIDE BANGPU ร้านนี้ก็จะจำหน่ายเสื้อผ้าญี่ปุ่น แบบชั่งกิโลขายนะครับ มีเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ได้เสื้อผ้าถูกใจนะครับ มาหลายกิโลเลย ก็เปิดบริการทุกวันนะครับ ในเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ก็คือ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ร้านนี้นะครับ เดินอยู่บริเวณริมถนนนะ ก็เห็นเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าของโครงการ ไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปูเลย ก็ชื่อร้าน Daruma Express นะครับ ก็จะขายเสื้อผ้ามีแบบตัวละหนึ่งบาทนะ แล้วก็แบบชั่งกิโลนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่ด้านข้างของร้านนะครับ เขาก็จะขายเสื้อผ้า มีเสื้อผ้า มีชุดคลุม มีกางเกงนะครับ ทุกตัวตรงนี้นะครับ หนึ่งบาทเท่านั้นนะ เหมาะสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้นะ บางท่านก็รายได้ไม่ดีเลยนะครับ ทำงานรายได้น้อยนะ ค้าขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การมาดูนะครับ มาซื้อเสื้อผ้ามือสอง อาจจะไว้ใส่เล่นเดินเล่นที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดนะ เงินนะครับ บางทีไม่กี่บาทนะ หลักสิบนะครับ ก็สามารถได้เสื้อผ้าไปหลายตัวเลย แต่ละตัวที่ผมหยิบหยิบจับดูนะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สแกนแล้วก็จ่ายเงินนะครับ เขาจะติดป้ายบอกไว้เลยนะ ทุกตัวนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งบาท แนะนำการเดินทางกันนะครับสำหรับรถยนต์ส่วนตัวนะ ก็ให้ใช้ถนนสุขุมวิทนะครับหรือว่า สุขุมวิทสายเก่านะ มาตามเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส สำโรงที่มุ่งหน้าไปเคหะนะครับ เมื่อผ่านตัวเมืองสมุทรปราการไปทางชลบุรี ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับพอถึงซอยเทศบาลบางปู หกสิบเอ็ด ให้ชิดขวาแล้วกลับรถ ไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปูก็จะเลยวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพนะครับไปนิดนึงนะให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดรถได้เลยนะครับ สำหรับ ท่านที่มา รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ให้มาลงที่สถานีเคหะ สุดสายเลยนะครับหลังจากนั้นลงมาด้านล่าง มาต่อรถสองแถวสีขาวสาย สามสิบหก บริเวณด้านใต้ของสถานีเคหะนะครับ จากสถานี บี ที เอส เคหะนะครับ มาถึงไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปูก็จะมีระยะทางประมาณสามกิโลกว่าๆ ก็มาลงป้ายนะครับตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิค สมุทรปราการนะ แล้วก็ข้ามสะพานลอยนะครับ ไปที่ไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปูได้ ไมอามี่ เบย์ไซด์ บางปูนะครับ ก็จะอยู่ในฝั่งขาเข้านะ เลยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับไปนิดนึงนะเรียกว่าอยู่ติดกันเลย จากด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านในของร้าน Daruma Express นะครับ เขาก็จะเป็นร้าน แบบชั่งกิโลขายนะครับมีป้ายติดอยู่หน้าร้านเลยนะแต่ละวันราคาไม่เท่ากันนะครับเนี่ยราคาไม่เท่ากันเขาขายตั้งแต่เช้าเลยนะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าไปถึงสี่ทุ่มนะครับ ในช่วงสิบโมงเช้านะครับไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะอยู่ราคาหนึ่งนะ แล้วในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาไปถึงสี่ทุ่มนะครับก็จะลดราคาพิเศษลงไปอีก แต่ละวันก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ วันนี้ผมมาวันพฤหัสนะครับ วันนี้ ตั้งแต่สิบโมงเช้าไปถึงประมาณห้าโมงเย็นก็อยู่ที่กิโลละสิบห้าบาทนะครับ กิโลละสิบห้าบาทเดี๋ยวผม เลือกดูสัก สามสี่ กิโลนะ เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นเสื้อผ้าที่เขาแขวนๆเอาไว้นะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมาจากญี่ปุ่นเลยนำเข้ามานะตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ มีคลุมหัวด้วยนะ เดี๋ยวลองเลือกดูก่อนนะครับ ในส่วนที่อยู่ด้านนอกด้านในก็คือ ร้านเดียวกันนะครับ ร้านเดียวกันแต่ว่าเขาไม่เหมือนกันนะเพราะว่าด้านนอกจะขายตัวละบาทนะครับส่วนด้านในจะเป็นแบบชั่งกิโล เข้ามาก็จะเห็นผู้ซื้อนะครับ นำตะกร้านะมาชั่งกิโลกันมากมายเลยนะครับมีหลายตะกร้าเลยนะ ก็ซื้อกันเรียกว่าไม่ได้เป็นตัวนะครับซื้อกันเป็นกิโล เดี๋ยวผมพาเดินดูทั่วๆนะครับเป็นตัวอย่างนะ ในแต่ละวันนะครับแต่ละอาทิตย์เนี่ย ก็อาจจะมีเสื้อผ้าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะเน้นขายเร็วนะครับขายเร็วหมดเร็ว แล้วก็นำ เสื้อผ้านะครับใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะโดยมากเขาก็จะเปลี่ยนอาจจะอาทิตย์หนึ่งนะครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะ นำเข้ามาจัดร้านใหม่นะครับ ก็เป็นร้านขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ละร้านนี่ใหญ่นะที่นี่มีหลายร้านนะครับมีร้าน ขายของมือสองนะมี ขายกล้องนะครับร้านเสื้อผ้าก็มีหลายร้านอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งร้านนะครับในโครงการ ไมอามี่ เบย์ไซด์ นำให้ชมกันนะครับก็คือร้าน Daruma Express นะ ร้านนี้ก็จะมองง่ายหาง่ายนะครับอยู่ด้านหน้าถนนสุขุมวิทเลย เนี่ยผมเดินไปเรื่อยนะครับ ก็มีเสื้อผ้าหลายแบบนะมีทั้งเป็นเสื้อแขนสั้นก็มีแขนยาวก็มี กางเกงนะครับหรือว่าเป็นเสื้อคลุมนะ เป็นแบบสูทก็มีนะครับ เนี่ยเขาคัดเสื้อผ้านะครับ เราชอบตัวไหนนะเรา ถือตะกร้าไปเลยนะครับเราหยิบใส่ไปเลยนะไม่ต้องคิดมากเลยหยิบใส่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 นะครับใส่ไปเลยนะสี่โลห้าโลนะครับใส่ไปเลยนะ อย่างวันที่ผมมาเนี่ยสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ กิโลกรัมละสิบห้าบาทนะ ในแต่ละวันนะครับ ราคาไม่เท่ากันแล้วแถมในช่วงตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มก็ยังมีลดราคาลงไปอีกนะครับ เรียกว่าลดกระหน่ำเลยนะ ก็มาแนะนำกันนะครับ บางท่านก็ชอบสินค้ามือสองนะเสื้อผ้านะครับบางทีอาจจะเจอถูกใจนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับลองมาดูกันนะ ที่โครงการ ไมอามี่ เบย์ไซด์ นะครับ อยู่ด้านข้าง วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ มาง่ายนะครับ การเดินทางก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับ น่าจะมากันถูกนะ สงสัยการเดินทางอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เสื้อผ้าเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห เยอะมากนะ ไม่รู้ว่ากี่ชิ้นนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นหรือเปล่านะ เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับ เยอะจริงๆนี่นะครับ เป็นกางเกง เป็นเสื้อ เป็นกระโปรงก็มีนะ มีทุกอย่างนะครับ ร้านนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับ แบบทุกอย่างเลยนะครับ เสื้อยืดแขนสั้นแขนยาว เป็นเสื้อแบบถักก็มีนะ แบบถักเหมือนถักไหมพรมอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมนะ อาจจะสนใจนะครับ คลิปนี้เรามากันที่โกดังนะครับ ตลาดเสื้อผ้ามือสองกันมีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของคุณสุภาพบุรุษนะ แล้วก็เสื้อผ้าของคุณสุภาพสตรีนะครับแบบนี้ก็เลือกดูกันได้ทั้งวันนะครับมองจากมุมนี้ก็เยอะจริงๆนะครับ เยอะมาก ผู้คนก็เข้ามาตลอดนะครับ ทั้งวันนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นนะ เสื้อแบบดูสไตล์วัยรุ่นเลยนะ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากนะครับ สำหรับคนที่อาจจะรูปร่างเล็กๆนะ เสื้อที่เหมาะสำหรับหน้าหนาวจะเยอะนะ เนื่องจากว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอากาศหนาวนะครับ เขาก็จะมีเสื้อผ้าที่อาจจะ ใส่แล้วดูอบอุ่นเนี่ยจะเยอะนะครับ เป็นเสื้อคลุมหนาๆเนี่ยเยอะ แต่ว่าเสื้อบางๆก็มี อันนี้มาดูนะครับในส่วนเสื้อยืดนะ อันนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับโอ้โห แต่ว่าเป็นแบบกระโปรงเลยนะ นะครับ ใส่เป็นแบบกระโปรงเลยนะ ยาวไปเลยนะครับ อันนี้มีมี บอกแล้วนะครับ มีทุกสไตล์นะ ทุกแบบนะ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ เป็นแขนสั้นแขนยาว ที่ผมเห็นเนี่ยแขนยาวจะเยอะนะ เป็นเสื้อยืดแขนยาวเนี่ยเยอะมากเลย พยายามเดินทั่วๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าพยายามที่จะเดินให้มัน ดูหลายๆจุดนะครับ อาจจะมีเสื้อผ้าที่ท่านผู้ชมถูกใจนะ หรือว่าสไตล์ที่อาจจะชอบ อันนี้เป็นผ้า เสื้อยืดนะครับ แต่ว่าเนื้อหนาสักนิดนึงนะ นะครับ เนื้อหนานิดนึง เป็นแบบตัวใหญ่ก็มีนะ แบบรัดรูปก็มี ตรงนี้เขาก็คัดผ้ากันนะครับ โอ้โหเยอะมากนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่อาจจะ รูปร่างเพียวๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อกั๊กนะครับ เสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กนะไม่ใช่เสื้อโต๊ด อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อยืดนะครับ อาจจะเนื้อหนานิดนึงนะครับ หนานิดนึง เสื้อยืดมีปกนะ แขนยาว ขนาดผมเนี่ยกำลังใส่ได้นะตัวนี้ ไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ สี่กิโลนะครับ สี่โลนี่ก็หกสิบบาทนะเนี่ยนะครับ ไม่ถึงร้อยบาทเนี่ยได้มาแล้วนะ โอ้โหหลายตัวเลยนะครับ สี่กิโลนะครับ เราไปคิดดูแล้วกัน เสื้อมันก็ไม่หนาเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ถือหนักเลยนะ สี่กิโลนะครับ ได้มาแล้วหกสิบบาท คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ โครงการ ไมอามี่ เบย์ไซด์ นะ มาที่ร้าน Daruma Express นะครับ ร้านชั่งกิโลนะ แล้วก็มีขายแบบตัวละบาทด้วยนะ สนใจก็ตามคลิปนี้มาได้นะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ